เฮ้ยไฟดับอะ
อ้าวแล้วเธอมีไฟสำรองเหรอ
ใช่ผมมีเฮ้ยทำไมจู่ๆไฟดับอะ
มันไม่ใครไปทำไปปิดปุ่มสวิตช์ปิดไฟหรือไงได้แหละเราจะต้องไปที่เครื่องกำเนิดไฟแล้วก็เปิดสวิตช์มาใหม่
โอเคครับมางั้นไปทางไหนครับ
ทางนี้แหละ
เออโอ้โหโอ้โหอือหือ ปิดประตูสิ
ก็เครื่องไฟฟ้ามันดับอะแล้วจะปิดยังไงอะ
แล้วไอ้ทีวียังติดอยู่ได้ไงกับพัดลมด้วยเนี่ย
เออไม่รู้สิใส่ถ่านมั้ง
ทีวีที่ไหนใส่ถ่าน เฮ้ย แล้วพัดลมที่ไหนใส่ถ่านเนี่ยเฮ้ยเคยเจอแต่เปิดปลั๊กไฟ
เออเอาน้ำมาเร็ว
โอเคงั้นแล้วพี่จะตามผมมาไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉัน คือให้น้องไปดีกว่าอะ
กล้าเรียกเราว่าน้อง เรามาจากอนาคตอืมจะไว้จะไว้ เฮ้ย โอ้โห น่ากลัวเฮ้ย มันมันกินภาษาอะไรเนี่ยโอ้โห ผมไม่เกี่ยวนะ โอ้ หายไปเกลี้ยงเลยโอ้ เกลี้ยง เกลี้ยงโอ้โหเฮ้ย ตรงนี้ ชึบ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือจานฟาดหัวได้ไหมนะ
ย่า อามมันเข้ามาใกล้มาแล้วดิมันเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆแล้วทำไงดีดิเราเอ้ย นี่ใครก็ได้ช่วยด้วยเออ
เฮ้ย เฮ้ยปิดประตูก่อนเดี๋ยวพวกมันรู้ เฮ้ย เมื่อกี้เอาจานฟาดมันมันสลบไปแล้วมั้งเนี่ยหรือไม่ก็วงจรคงช็อตแล้วล่ะ เออกดยังไงแล้วเนี่ยชึบโอเค แล้วอันนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดไฟแล้วก็ นี่น่าจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจิบ จิบ จิบ โอเคสำเร็จแล้วโอเคไฟฟ้าน่าจะมาแล้วล่ะ
ฮะ ไอ้ไฟฟ้ามาแล้วไอ้รีบปิดประตูแล้วเรา
โอเคไฟฟ้ากลับมาแล้วโอ้โห เฮ้ยไม่อยากเชื่อว่าเราทำได้แต่ นี่มันห้องอะไรอะเฮ้ย นี่มัน โอ้ นี่โอ้โห หุ่นตัวที่ไม่ใช้แล้ว มีหน้าล่ะ โอ้โห มันมาอยู่นี่ด้วยเหรอเนี่ยนี่ไงบอลลูนบอย เฟรดดี้ และบอนนี่ นี่คือร่างเฉยๆ น่าจะยังไม่มีวิญญาณ หรือไม่ก็วิญญาณอาจจะหลับอยู่เราต้องตามหาวิญญาณพวกเขา เฮ้ย สวัสดี เอ๊ะ นั่นเสียงใครอะ นายบอกว่านายอยากเจอกับวิญญาณพวกเขาไม่ใช่เหรอ ฮะ ฉันเอง ฉันเฟรดดี้ ฮะ คุณอยู่ไหนอะ ฉันอยู่รอบตัวเธอ แต่เธอมองไม่เห็นฉันหรอก โอเคก็ดีเอิม คือเอิม มอวอมา ก่อนที่ฉันจะเข้าสิงร่างนาย ไม่ไม่ไม่อย่าเข้าสิงผม ผมมาเพื่อช่วย ช่วยยังไง คือผมรู้คุณเข้าร่างไม่ได้แล้ว เพราะว่าเหมือนผมไม่รู้แหละว่าทำไมแต่ว่า ผมมีที่ให้คุณอยู่ แต่สำหรับสามที่เท่านั้น ใครบ้าง คุณ บอนนี่ กับบอลลูนบอย โอเค แล้วร่างนั่นคืออะไร ร่างกระดาษ มันคือกระดาษ ที่ขยับได้อยู่แค่ตอนที่คุณไม่มีใครมอง คุณพอใจไหมล่ะ ก็โอเค พาฉันไปหากระดาษนั่น โอเคครับ ตามมาเลยครับ ผมไม่รู้คุณตามอยู่ป่ะนะ โอเคครับ ผมเปิดประตูค้างไว้นะครับ โอเค อืมช่วยดูทางให้ผมหน่อยนะ ได้เลย นี่ไงครับ กระดาษสามอันเนี่ย อืม น่าสนอยู่ งั้นฉันจะลองสิงมันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ อืมร่างนี้ดูฟิตดีฮะ ขอบใจมาก เออนาย นายชื่อว่าอะไรเหรอ นั่นสิ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมชื่ออะไร อ๋อเหรอ โอเค งั้นก็ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกนะ ขอบใจมากนะ ครับ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกอีกสองคนมาสิงนะ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์เชื่อผม เอาแล้ว
ไอ้ยแกคุยกับใครอยู่อ่ะ
อ๋อ ผมคุยคนเดียวครับ
อ๋อโอเค
เอาแล้วคุณออกมาจากออฟฟิศทำไมครับ
ก็บังเอิญว่าฉันปิดประตูไม่ได้อ่ะ ประตูมันเหมือนระบบมันรวนอ่ะ ฉันเข้าไม่ได้ หมายถึงว่าไม่ใช่กันดิ ฉันปิดมันไม่ได้ แล้วพวกมันก็เข้ามาใกล้แล้ว ฉันก็เลยหนีออกมาเนี่ย แล้วก็เจอนายอ่ะ
โอเค งั้นเราคงต้องซ่อนในห้องครัวแล้วล่ะ เพราะมันหาเราไม่เจอหรอกในกล้องวงจรปิด
เออจริงด้วย ฉลาดมาก
เฮ้ยระวังนะ เฮ้ยเบาๆมานี่สิ มานี่มานี่ ชิบเร็วๆโอ้โห มานี่ไปดิ เฮ้ยเข้าไปไหนแล้ว
ไอ้เจ๋งดีแฮะแกเนี่ย
ครับอันนี้ผมเจออาหารกลับไปกินครับ
อ้าขอบใจมาก อืมฉันไม่ค่อยชอบรสเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
โอเค ผมก็กินอิ่มแล้วเหมือนกัน ชิบ โอเค เดี๋ยวชิบชิบโอเค ถ้าเกิดคุณหิวอยากกินอะไรก็ ก็แบบว่าเลือกกินได้ครับมาทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ ชิบชิบโอเคครับ แล้วเราจะต้องอยู่ที่นี้นานสักแค่ไหนอะ
นานเท่าที่คิดว่าเราจะรอดละกันอ่ะเดี๋ยวฉันหาของกินก่อนนะ
โอเคเชิญครับ อืมตู้เย็นก็ของหมดอีกแล้ว เฮ้ยอย่าเปิดเพลงแล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะรู้
โอเค
ฮึได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยิน
โอเค เดี๋ยวผมเปิดไปดูกันนะ บ๊ายบาย
ใครเหรอ
พวกหุ่นน่ะ มันรู้ว่าเราอยู่นี่ หาทางปิดเร็ว
อ้าวแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ เฮ้ย ต้นคริสต์มาส มี ต้นคริสต์มาสช่วยกันหน่อยแล้วกัน ถังขยะ อึบอ้าว ถังขยะ หายซะแล้ว ไม่เป็นไร เรามีไอ้ตู้นี่ เอามาเร็ว เร็ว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 หาอะไรปิดเร็ว เอาจานปิด
จานคงปิดได้อ่ะ
เออ เอามาเถอะนะ เดี๋ยวเราจะลองดู เพื่อชีวิตเรานะ
อ่ะเออก็ได้ก็ได้เออ
ชึบชึบโอ้โห จานจานเอาจานมาอีก
เออบ้าไปแล้วจานปิดได้ที่ไหน
ผมบอกแล้วมันเข้ามาไม่ได้หรอกดูสิ ผ่านมาตั้งเป็นชั่วโมงแล้วดู มันเข้ามาไม่ได้เห็นไหม
อ่าแกนี่ฉลาดจริงๆ
โอเค ปัญหาคือเราจะออกยังไงนี่แหละตอนออกอะ
เออแกนี่โง่จริงๆ
เฮ้ย ขอโทษครับเออ เฮ้ย เสียงนาฬิกานี่
เย้
แย่อะไรเหรอครับ
คือเมื่อครบหกโมงอ่ะมันจะหยุดขยับแล้วเราก็ออกไปได้แล้วเย้
เย้ แต่เราจะออกยังไงครับ
เออเพราะแกคนเดียว